ค่ะ มื้อนี้มาตามพ่อสาย เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักแล้ว นานนานทีจั่งฝันเที่ยหนึ่ง ฝันน้อยน้อยสั้นสั้นจะฝันแบบใดลองไปติดตามความฝันพ่อสายได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อสายครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็มาตามในทางความฝันพ่อสายเด้นะครับ วางโดนหนึ่งมาเอาอันเลขคำนวณมันไปเนาะไม่ตีแต่ว่าหมอรวยเนี่ยมักอีหลีมันมักฝันพ่อสายเด้อฝันแม่นครับ อืมทุกครั้งที่พ่อสายฝันเนี่ยห้อยเขาว่าแตกต้นสูงหมดเลยเด้แต่เราบ่เว้าเสียงเอา <laughs> ก็ไม่เสียงเอาอย่างนั้นเสียงเอาบ่ซื้อก็ของก็บ่ซื้อเออแล้วบ่บอกหมู่พร้อมเพราะว่าเราฝันแม่นเด้พ่อสายเนี่ยคนฝันแม่นล่าสุดนี่จำได้ว่าไปวัดแหบ่
บริวารเขาถามมาซื้อแหวแหไปขายให้ให้เฮียนเขา
บ่บอกเรื่องกันก้อนพุ่น
เออเออวันแหว่ามันมุนมันมัน
ได้ปลาน่ะ
เออได้ปลาไหม
มันก็ว่าเขาเองเหมือนเจ้าบอก
เออ
เจ้าบอกสู่ฟังเนาะ
เออมันออกกันหกศูนย์ตัว
นั่นลาเขาจำได้มั้ย
วันบ่ได้มุ่นบันนั้นมุ่นก็เป็นศูนย์ไหมวันวันแหมันขึ้นมันไหมอันอันนี้ฝันว่าไปขายแหเขาดอก
นั่นละ เอาฝันไหมฝันเราบ่เดือนนี่
เออฝันเดี๋ยวดิ
ฝันนี่แหอยู่บ่
เออฝันเจียวแจ้แหอีกอัน
อ้าว
รอบนี้บ่ได้ว่านเขาถามซื้อแห
นี่ตุ้ย ฝันนี่แหหน่อยมันแม่นๆเด้
สามผืน
ติ
เออ เอาลองฟังเบิ่งว่ามันฝันว่าไดเอาภาษาฝันว่าได
เขามาถามซื้อแห เขาว่าบ่บ่ได้เอาเงินมานำดอกพะแยสนเอาแหไปส่งเฮียนข่อยเด้อแต่ว่าจักเพียนเฮียนไผหือจักว่าแต่เฮียนคนมันมีห่มขามใหญ่อยู่หน้าบ้านเขา
เฮียนไปแล้ว
เลยเลยเอาไปส่งเขาสามผืนซื้อให้แล้วก็บ่จักดอกว่าเงินราคาเท่าไหร่เจ้าของก็บ่ทันได้เว้าว่าราคาเอาซื้อแล้วจังซี่เราไปเก็บไว้ในบ้านเด้อวะนะพันบ่เก็บไว้ในบ้าน พันเอาเสียกในร่อนจ้องขึ้นเทิงต้นขามใหญ่พุ่นสามดังแขนตักตานอยู่สูงนี่ยื้อก็ยื้อบ่ถึงคันบ่ลด <laughs> คันคันบ่ลดเสียกลงมา มันนั่นแขนโซ่ไหม
อืมอืม
แหงามคือยังนี่แหเอ็นผืนหนึ่งแหได้ในร่อนสองผืนเป็นสาม
เป็นสามผืน
ย้อนตักตานอยู่ห่มขามน่ะหน้าบ้านเฮียนแจ้นน่ะวะไอ้ไอ้ผู้ซื้อ
พอสายฟันแหงเลขออกตรงนั้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับระวัง
มันก็ซ้ำมันก็ซ้ำบอกเลขแล้วมันก็ตีง่ายอยู่ดอก
เออ ตีซอยกันเด้อพอสายตีมันเด้อ
หกสามเก้าสามตอนแล้วแหสามบาทแหสามบาทเด้
เด้อ แหสามตากันวะ
อืมหาจะมาดูเลยถอเอาหกละใส่
เนี่ยขอเสียวอยู่ไหม
หกสาม
เอาไว้ดอกเออเสียวเน้นหกสามเนาะ
เออ
กันเก้าสาม
ถูกต้อง
แต่ว่าขอขอหาสามไว้เด้อ
เออ ก็แล้วแต่หมอรวยถ้าแม่เปรียบที่เพิ่นคนนั้นจะจะเขาเจ้ามัก
เออ เขาก็ไอ้เขาก็ให้เขาเจ้าไก่เตียวคือเขาไหม
เออ อันอันนี้เรียกฝันแถมให้ไปพิจารณาเอา
เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
เออ
เออให้บ่ให้เขาบ่เขียนลงเขาเจ้ากันตีหาเขาแห่
ฟ้าโทบอกไปยันเอาเจ็บไว้ถึงเฮียนยันคนหลักเอาไปแขนไว้แขนโซ่ไว้ยันห่มขามหน้าบ้านเจ้าของตัดต้านอยู่
อืม
แหแปดศอกเก้าศอกคนละเก้าศอก
เด้อ
แหใหญ่บ่แหน้อย
อืมภาษาแล้วฟันเจ้าแห
ห้อยไอ้นี่อ้างแหว่าว่าซื้อแล้วคือยังบ่เอาไปเก็บไว้ในเฮียนว่าซั่นผมเอาไว้นี่แหละครับพะนะบ่มีผู้มาลักดอกเฮียนผมพะนะจองไว้แขนตักตานไว้
หน้าบ้านเขาจะบ่รู้บ้านเลขที่ได้เนาะ
บ่อยู่บ้านเลขที่จักเฮียนผู้ใดถึงจักว่าแตะคนหยังว่านั่นล่ะมันจำบ่ได้หรอกพอเดี๋ยว
คนก็บ่ฮู้ว่าผู้ใด
ก็บ่รู้ว่าไสถึงจักว่าแตะผู้ชาย
อืม
คนอุบวกคือหมอรวยแล้วมาถามซื้อแห
ครับ
ก็บ่ได้จักว่าราคาสิขายเท่าใดแหถึงจักว่าแต่ผมเอาสามผืนสามปาก
สามปากเนาะ
อืมบ่ต้องเว้าเดี๋ยวดอกเรียงราคาอันตีเป็นเลขโลด
อืม
แหห้าแหหกคันมันคันมันฝันคิวฝันแม่นนั่นถือกแล้วนั่นหกสามห้าสาม
ฮะเออเออนะครับแต่ถือว่าฟันเดียวนี่นะไม่ตื่นเนาะ
เออสรุปซะมันก็มีซ้ำนี่ล่ะพี่น้องฝันก็ได้แนวทาง
ฝันเห็นแหสามสาม
เออเขาเขาถามเขามาถามซื้อแหสามปากสามผืนเออก็เลยแบกไปเฮียนเขานั่นล่ะ
โอ้แต่ตีง่าย
คืออยู่ในบริเวณบ้านเฮาเลยบ่รู้ว่ามันผู้ใด
ตัวใดเจ้าจีเนาะ
ตีแหเป็นห้าห้าสามหกสาม
อืมตัวนั้นเนาะ
เพราะว่าแหหัวหีบเนาะ
เออ เออแห
เขากันจังไรนะเก่าจังไรเนาะ
มันมันก็เป็นสามปากแล้วเนาะ
ก็สามก็สามอยู่แล้ว
สาสามสามก็ยังไหม
ครับเก่าเก่านี่คือตัวกันเนี่ย
แหแหเออแหแหขึ้นก้อนมันก็ต้องเป็นหาเป็นหกแห
เนี่ย
สามสามมันก็
เป็นสามอยู่แล้ว
เป็นเป็นสามไทยอยู่แล้วแหสามปาก
เอาครับเด้อพี่น้องเอามันได้ทั้งวันเนี่ย
ก็ตีง่าย
พอสายฟันน้ำใดฟันเนี่ยเนี่ย
จังว่าเฮี้ยมกันใส่ลายอยู่ไหมแหงามคือหยังนี่
แม่นแม่นนะตะเกา
ห้อยหมอเนี่ยโซ่แหอ้างแหบ่บ่ยันเขามาลักแหบ่ว่าสารอย่างยากวะบ่มีหยังดอกครับอยู่หน้าบ้านผมบ่มีผู้ใดกล้ามาเอาดอก
ไอ้พอสายฟันเนี่ยเลยมากมากตัวแล้วฟันแม่น
ก็แล้วแต่ว่าแต่ดอก
ๆมันก็
ฟันเกี่ยวแหเลยนั่น
มันฝันสั้นๆเนาะ
ฟันน้ำใดเขาน้ำนั้นแม่นแล้วฟันเกี่ยวแหไหม
มันฝันแม่น
ว่าคือน้ำแหก็บ่แม่นเออ
เอางวดนี้เอาให้ได้เด้อพี่น้องอย่าว่าบ่ซื้อเด้อ
ว่าคือน้ำแหก็บ่แม่นนะ
แม่นแม่นห้าสามหกสาม
บ่บ่บ่ได้ไปบ้านแหสามเดือนหรอกแต่พัดฝนตก
ซื้อพวกเนี้ย แล้วฟันแหมันออกรถตะเกาเนี่ย
อืม
ล่าสุดนี่ฟันวันแหแตกบ่มดีครับ
นี่
ออกหกศูนย์วันนั้นจำได้อยู่
เอ้ยฝันแม่นจัง
เออ
แม่นแล้วเราฟันตรงนี้ดิ
แม่นอยู่ได้ข่อยไหมเออมันก็
กลมมันก็ศูนย์
เออ
ว่านบ่ได้ม่นบ่นั่นม่นมิ่งกิ่งมิ่งกิ่งมีให้แอแหละ
เออเออ
ก็เป็นศูนย์เนาะ
ออกหกศูนย์โอ้ยสำคัญอยู่ว่ะ
เอาพี่น้องเอาเด้อพี่น้องอย่าว่าบ่เอาเด้อน้ำพอสายเลย
อันนี้บ่ได้ว่านนี่
เออ
เขามาถามซื้อแหสามปาก
รอน้ำพอสายเลยเด้อนะครับเพิ่นฝันวันแหเลยมีโชคน้ำนั่นงวดนี้ฝันว่าเขาเพิ่นซื้อแหเป็นผู้ชายอวบเนาะซื้อสามดัง
สามปากสามดังล่ะ
เออสามดาบสามปากมันว่าเฮ้ยเป็นหกแปดกันระวังเลยเด้อเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าปากรู้ๆเด้ออืม
นี่
แต่ว่าไม่อยากตีไปดอกเพนว่าถ้าสามปาก ถ้าว่าสามดังแล้วก็ว่าสามปากเนาะ
เออบางบางทางไทยเขาเอิ่นปากเออลงแต่ปากบ้านเขาเอิ่นผืน
เขาเอิ้นปาก
เจ้
แหสามผืนบ้านเขาเอิ่นแหสามปาก
เอา เอาเลยที่หกสามหาสามเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
ตัวกันเก้าสามเด้อนะครับ
ค่ะ
บ้านเลขที่ไว้จากเนาะภาษาเนาะ
บ่รู้เลยบ้านเลขที่ไอ้
รูดตะวาเอาไปหอยโกขาม
เออรู้แต่ว่าเป็นคนจักเฮียนผู้ใด
หอยโกขามก็เลขสูงเลขบนแต่แล้วเนาะ
มันเขียนไว้เทิงๆไหม
เขียนไว้สูง เลข
กันบนระวังบนเด้อนะครับตัวนี้เพราะไปหอยทั้งโกไม้โกบะขามเนาะ
เออเออแขนจัดการนี่ไม่เอาไอ้นี่อ้างแหบ่โซ่แหบ่ได้แหงามบ่
อืมเนาะ
บ่เป็นหยังดอกครับอยู่บ้านผมบ่นะ
เออน่าจะเป็นเลขบนนี่เนาะ
ค่ะ
เอาระวังเด้อพี่น้องระวังบนเด้อนะครับเก้าสามห้าสามหกสามนี่ละตัวนี้เน้นคือหกสามห้าสามเนาะอ๋อมีโชคน้ำภาษาในวันนี้เด้อพี่น้อง FC ว่าบ่ซื้อเด้อซื้อติดไม้ติดมือไว้เนี่ยนะครับให้เพิ่นฟันเห็นแหนเอาไว้ผมมั่นใจน้ำนั้นตัว
โอ้ แปลก แปลกแปลกเกินมันแขนไว้สูงเอาเว้ย
อืม ถ้าเขาให้เราให้เราบอกเรื่องแหนะผมฟ้าวโลด
มันมันมันเอาดึกก้อนหินไปแล้วมันจองเสียบมันเสียบเสียบในร่อนแม่มันจองพาดไว้หน้าขามแม่แขนจัดการสูงสูง
มันเป็นบน
เป็นบนอยู่มันวิดเต้นเฮาเฮายื้อบ่ถึงบ่ได้
บนนั่นแล้วเนาะ
ก็นั่น
ขันมันบ่ย้อน
เบ้ยหัว
น่ะบน
มันเอาเสียก
ทาท่านกำกับวะนะ
เออ
บนต้น
เออ
เออคักคัก
ค่าบน
ดื่มเออมันมาอ่านง่ายๆอยู่
คักคัก
เรียกบน
เออไอ้ไอ้นี่คือแขนแหไว้สูงบ่ย่านคนลอยเอาบ่บ่เป็นหยังดอกครับอยู่บ้านผมบ่มีคนเอาดอก เออก็แล้วแต่ตัวเด้อข่อยได้วางที่
อืมถือว่าฝันดีเนาะ
เออฝันดีดอก
โอ้ยแต่ไม่โชคอยู่ดอก เอาเด้อพี่น้องวันนี้
ฝันบ่ได้เงินได้คำดอกฝันว่าไปขายแหเขาเออขายแห
ได้ครับเลยเนี่ยได้ครับรางวัลเนี่ย
ได้ตัวหั่น
เออมันก็ตีง่ายๆ
จะได้เงินได้ฟรีรางวัลเนี่ย
เออสาธุสมพรปากเนี่ย
ขอมักน้ำอยู่ขอมักน้ำอยู่หกสามเนี่ยเก้าสามเนี่ย
ตัวเดียวโคโล
เออ
ห้าสามเนี่ย
เลย
อย่าว่าบ่ซื้อเด้อซื้อบ่ซื้อหลายก็ซื้อหน่อยเด้อเนาะ
ซื้อรถงวดเนี่ย
มันบ่หลายตัวเนาะ
เออ
ว่าแล้วฝันสีทำไมมันเขานั่นไหมประจำเลยเนี่ย
เออ บ่บ่ซื้อหลายก็ซื้อหน่อย
โอ้ยสังเกตมาดูได้ไหมยังสายแล้วฝันแม่นให้ยังเลย
สิซื้ออยู่กันล่ะสิสิซื้ออยู่เพราะว่าเจ้าฮะ
ซื้อไว้ไป ซื้อไว้ไปลอตเตอรี่
บ่เดี๋ยวน้ำน้องเย้าก็หลายดอก น้ำยายแหลม
ให้เราฝันสิแล้วเขามักโลดไม่สายแล้วฝันแม่นดีคนประจำว่าเราฝันแม่นสิเด้
ส่วนมากคนบ่ค่อยฝันแม่นบ่
เออบ่เคยฝัน
บ่ฝันก็บ่บอก
นี่
บ่มักฝันว่าซั่น
เออ ว่ายันยัน
อ๋อมักแต่คำนวณบ่
มาแตะคำนวณ
ว่าเออว่าวันบ่เข้าแต่ว่ามันมันมาเข้าบัด
เฮ้ย เขาสมวดเขาสังเกตมา
มันบ่
สำสำคัญอยู่ความฝันนี่ก็ได้ก็ก็บ่ได้ประมาท
น่ะส่วนใหญ่ฝัน
มันว่าคือว่าแม่นอยู่คั่น
เอา แม่นก็ได้เราบ่เอาลงมาซื้อ
โตเพิ่นคือว่ามันบ่เข้าค่ะวิสัย
เราบ่เราไหมเรียกว่าจะมาจมน้ำก้นไหม
ติ
นานๆจัง
เราดูทั้งฝันนี่แม่น
จังฝันเท่อหนึ่งเออ
อันนั้นมันแม่นนานๆจังฝัน
เอาเด้อพี่น้องวันนี้หกสามหาสามเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าคนมาซื้อแหนะเพิ่นเป็นผู้ชายเนาะเออแหสามดัง
เออ
ค่ะ
ว่าจะไปไว้หน้าบ้านไปหอยโกบะขามแง่นบ่
สามดัง เออเออ ไปแขวนไว้เอาเสียกจองเสียกในรถ
เดี๋ยวบ้านบ่ได้จัก
เออเรียกบ้านบ่จัก คนซื้อก็บ่จักถึงจักว่าจะเป็นผู้ใต้เป็นคน
ครับก็ขอให้โชคมาในภาษาเด้อนะครับบ่จักเลขบ้านก็จะเอาแหสามดังก็จะเป็นหกสามหาสามละตัวกันคือเก้าสามเด้อนะครับให้โชคมาน้ำความฝันภาษาในวันนี้
แขนจัดการไว้
ให้แห้งให้ปังให้ลำด้วยเด้อครับเอาได้ได้เด้อพี่น้องวันนี้ให้
เออโชเออ
ค่ะ
โชคมันมันครับ
โชคหมานเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่เลย